สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยดำเนินการซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรไม่มีไหลทางระยะทาง 1.200 กิโลเมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรในพื้นที่ทำให้มีความสะดวกในการสัญจรและขนย้ายพืชผลทางการเกษตรได้มากขึ้นผลการปฏิบัติงานคิดเป็น10%โดยมีประชาชนได้รับประโยชน์ 169 ครัวเรือนจำนวน 457 คนพื้นที่รับผลประโยชน์ 450 ไร่ณ หมู่ที่ 10 บ้านตะเคียนงามตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะและอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างช.พัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งานปรับปรุงทางลูกรังกว้าง 5 เมตรไม่มีไหลทางระยะทาง 0.900 กิโลเมตรค่ะผลการปฏิบัติงานคิดเป็น10%เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในการสัญจรระหว่างหมู่บ้านและเคลื่อนย้ายผลผลิตทางการเกษตรโดยมีผู้ได้รับประโยชน์ 54 ครัวเรือนจำนวน 162 คนณ บ้านหนองพรมหน่อหมู่ที่ 9 ตำบลห้วยคด อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา